บัดนี้วันที่26มกราคม2568เป็นวันที่24ที่ที่ข้าพเจ้าพัชรวัลผู้ดัดขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสุอัตตาคัดฉันตุเทวตาสัทธรรมังมูนิราชสสะสุนันตุสักขโมคทงังสักเคกาเมจารูเปคิริสิคาราตะเตจันตลิเขควิมานีทีเปรัเถจะคาเมตาลุวนาคาหเนเคหวะวัตถุมหิเคเตภ์พุมาจจยันตุเทวาชละทะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติ่งขันตาสันติเกยังมูนิวละวัจานัง สาธาวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายามพัทันตาธรรมสวนากาโลอายามพัทันตาธรรมสวนากาโลอายามพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนาตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระนาตรัยอรหังสัมมาสัมพทุทโธภควา พุทธังพักวันตังอภิวาเทมิ Netflix. สว่าขาตัวพักวตาธรมโมธรรมังนัมัสามิ Netflix. สุปฏิปันโนพักวตโตสาวกสังคโคสังคังนัมามิ Netflix. บทที่สี่บทสวดนัมกาสิทธิคาถานะโมตัสสะพคกวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปาทาพุทธังสรณนังคัจฉามิธรรมังสรณนังคัจฉามิสังคังสรณนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณนังคัจฉามิทุติยัมปิสังคังสรณนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณนังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสรณนังคัจฉามิ <c oughs> ตติยมปีสังคังสระนางคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสระนางอัญยังพุทโธเมสระนางวลัง <c oughs> เอเตน,นะสัจจวัชเชนะสโตทีเมหตูสัพปทานาทีเมสระนางอัญยังธรรมโมเมสระนางวลังเอเตน,นะสัจจวัชเชนะสโตทีเมหตูสัพปทา นาทิเมสาะนังอันยังสังโฮเมสรารนังวะลังเอเตนะสจัจวเชนะสโทิเมโหตุสภทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพักวาสเกสุว,วิหารติ ตาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสัตทิงปัญจมตเตหิพิคูสตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกทาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาโหนติภัควันตังทัศนายะพิคูสังคันจะอัตโขจตุน,นังสุทธาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตัทโหสิอายังโขภัควาสกเกสุวิหารติกาไปรละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยันนูณะมยัมปิเยนะภควาเตนุประสังกเมยยมะอุปสังกมิตวาพควโตสันติเกปัญจปัจเจกคาถาพาเสยยาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามภะลวาปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังภาษาเลยะภาษาริตังวาพาหังสัมินเชยะเอวเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพควะโตปาตุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพควันตังอัตพิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาพควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิกมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหอีมัง ธรรมสมยังทักคิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถาังอภาสีิตัตระพิกขโวสมาธหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังกกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโขอปาราภควโตสันติเกอีมังคาถาังอภาสิเฉตวาขี่ัง เฉตวาปารีคังอินทขีลังโอหะจมัตเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัโคอ,อัปปร,ราทเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรารนังคตาเสณเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัถโคภควาภิกขูอมันเตสี เยผูเยนะพิกเวทัสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปติตากระถาคตังทัศนายพิกุสังคันจักเยปิเตพิกเวอเหสูงอติกมัฒนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพะกวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสยยถาปิมยหังเอตตละหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคัตมัทนานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธ,ธาสัมเตสัมปิพะคควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตาละหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกลงมณสิกโรธาภาศิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพ,ขพิกขุคะวะโตปจัโสสูง ภคะวาเอตะทวโจะสีโลสะมนุ์ตัสามิยถัถถภุมิมาตะทัสิตาเยสิตาคิริคัะพลังปะหิตตัตาสมาหิตาปูถูสีหาวัสัตลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตามณะสาสุทธาวิปสัสสนนมาวิลาพิงโยปัญจสตยตาวาวเนกาปิละวัทเว ตาโตอมันตยิสัทธาสาสเกสาสเสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภาิกขะโวเตจอาตักปะมะกะรุงพุทธะสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานางังอามนุสานาทสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามัทธสุงอเปเกน,นตัมมัทธคุงพิสาสัภะพุดาอาหง ตัณจสัสพังอภิญยญยะวะวะคิตตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสถาสัสเกสัสเนรเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานถาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตตสหสาวยขาภุมมากัปิละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสตสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสัม,มติงวะนางชะสหัสสาเหมวตายขาณนนันตะวานิโน อิท um, ah ิม um, ันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนางสาตาคิราติสหัสายขานานตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนางอิเจเตโสรละสาหัสายขานานตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสัสิโน โมทัมนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายักานานตะวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวะวันโตยัสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชะคาิโกเวปุลละสนิเวสนังพิญโยนางสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชะคหิโกโสปะคาสัมมิติงวนาง ปูริมันจัติสังราชาทัตตะละโถภสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสาพาโวอินทมานามหพลาอิทิมโตสุติมโตว,วนะวันโตยสัตสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวานางนทักคินันจะทีิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาพาหวอินทมานามหพลา อิทิมันโตสุติมันโตวันะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกามมงพิกขูนางสามิติงวะนางปัญจีมันจะที่ส er ั um, ่งราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายะสัสิโสดุตาปิตัสสะพะหวอินทมานามหัพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันะวันโตยะสัสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนาง อุตรันจะตที่สั่งราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะส,สัศีโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพลาอิทิมันโตสุติมันโตว,วันะวันโตยะส,สัสโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสัม,มิติงวะนังปุริมาทิสั่งทัตร,รัตโถปัททคินีนวิลุลโก ปัญชิเวนะวิรูประโคกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสาทัทันละมานาอาัตถังสุวเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูนจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทว,วสุตโตจมาตลิ จิตเตเสโนจักันทัภโพน,นโรราชาชาโนสพโพอาคูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุรยาวชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพภพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสม,มิติวนังอาถาคูนภาษานาคาเวสา,า,สา,า,าลาสตลาตัชกากรรมพละสตระอาคูปายาคาสหยายติภิยามุนาทตรัฐาจากอาคูนาคายาสาสิโน เอราวันโนมหานาโคศโปะคะสม,มิติงวะนังเยนะคราเชสหาสสหาหันติทิพาธิชาปะิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวณมัชป,ปตาจิตตราสุปนาอิติเตสามานังอภยันตธา,านาคานาคาราชานามาสิสุปันาสุปน,ปนโตเขมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวะหายันตา นาคาสุปนาสารณะมมะังสุพุธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสีตาพาตาโลวาสวัเสเต,เตอิทิมันโตชุติมันตกอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวขาสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจพริบุตรานางังสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนัางลาหุพัทธมุปาขมุง สมัมโยพาณิพัทธันเตพิกขูนางสันม,มิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทะวีจะเบโชวาโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยะัสสาสหะเมตาการุณากายิกาอากูเทวายัสสสิโนทัตเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวะวันโตยัสสสิโนโมธามนาอภิกามุงพิกขูนางสันม,มิติงวะนาง เินทูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเบยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคีตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคีตานักขตานิปุรักคิตตวาอาคูมันทะวราหกาวสูนังวสโวเสโทสกโปาคปุรินทโททัศเศตทัศภากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสัสิโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสังลิติงวะนางอาถาคูสาภูเทวาชาละมคีสิขาริวะอาริธากาจาโรโชาจะปุมมาปุพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมมาจากจุตตาจะอนเอนอเนชากาสุรยะลุศิลาอาคูอาคูวาสาวเนสีโนทัศเศรทฐากายาสัพเพนานตววานิโน อิทิมันโตสุติมันโตว,วันะว,วันโตยะสัตสิโนโมทมามนาอภิกามุงพีขูนางสัมมิติงวนางสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอัฐาคูหารโยเทวาเยจะโลคิตวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสัตสิโนทัศเตเตทัต t ากายาสัเพนานตตันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโต,ววนตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนังสาม,มิติงวะนางสุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหาโอทาตคยหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหรารคกชามิสกาจกยะสัตสีโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัศเศรทฐาสากายาสเพนานัตตันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวะณะวันโตยะสัตสีโนโมทมามนาอภิกามงพิขูนางสาม,มิติงวนางเขมิยาดุสิตายามากัทกาจะยะสัสสีโนสัมพิตากาลามเาสถาโชตินามาจาอาสวานิม,มานารติโนอาคูอาถาคูปะรณิม,มิตาทัศเศรษฐากายาสภเณน,นัตตะวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวะณะวันโตยะสัตสีโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางสเถเตเทวนิกายาสเพนานตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจังเยสธิสาสหาัปวุฒะมัชติมะขีลังโอคาตินนะน,นมาสวังทัเขโมคาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุพรม,มาปรมตัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสสันนังกุมาโรโอติสโสจะโสปาคาสม,มิติงวนังสหัสัพรม,มโลกานังมหาพราม,มาพิทินทติอุป,ปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยะส,สีโสทาเศษฐาอิสราอาคูปจเจก,กะวสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริตโวปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพ,พรมเกมาราเสนาภิกามีปสัสสกันหาสะมันที่ยังเอถาคันธา,าคันทาทะราเคณะพันธมัุโวสมันตาปริวาเรทะมาวมุมจิตตะโกจินางอิติตถา,ามหาเสโนโกันหาเสนนางอเปสัยิปานินาแตละมาหัจ,จะสารังกัตตะวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตวสวิชุกโกตถาโสัจจุวะ าวติสังกุโทอศัศยังวเสตันจสัสเพอภิกันเตสิตันจัสัพพังอภินยายะวาวะขิตตวานักคุมาตะโตอามันตยิสถาสาวเกกสสเนระเตมารสิณาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกโโวเตจะอาตับปะมะกะรุงสุตภวาพุทธะศาสนางังวีตาราเคหิปกามุงเนสันลมมันปีอันชยุง สัเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ